บันทึกรายการค้า วันที่ สิบเก้า มกราคม ได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ จากบริษัทดีลักซ์จำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใบส่งของทับใบกำกับภาษี เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง เลขที่อ้างอิง แปดสามสี่หนึ่ง เข้าโปรแกรมค่ะ เข้าที่ระบบเจ้าหนี้ คลิกปุ่ม Workflow ด้านบน เข้าที่ใบวางบิล ใบวางบิลระบบซื้อเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คลิกปุ่มโอเค กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม เลขที่จะให้โปรแกรม Running ให้ เลขที่อ้างอิงคือ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ วันที่ สิบเก้าทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ผู้ขายใส่จุดกด Enter เลือกบริษัทดีลักซ์จำกัด รหัส เอส ศูนย์สอง กดเลือก ลงมาที่เลขที่อ้างอิง ใส่จุดกด Enter จะมีรายการขึ้นมาสองรายการ กดเลือกทั้งสองรายการ กด Enter เลือก เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึก เรายังไม่ต้องพิมพ์กด No กด Escape เพื่อออก ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes กด Escape เราไม่ต้องการทำการบันทึกแล้วกด Cancel